พี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อที่สั่งส้มหมูยายอ้อ สั่งส้มหมูยายอ้อ สั่งส้มหมูยายอ้อขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องแฟนคลับทุกผู้สุคนเด้อ วันนี้ ยายอ้อก็สิเฮ็ดมื้อต่อมื้อ คือเก่า เฮ็ดแล้วรับออเดอร์ของพี่น้องแล้วก็มื้ออื่นก็ได้ส่งเลยตัดออเดอร์มื้อต่อมื้อเด้อพี่น้องเด้อ สั่งเข้ามาได้เลยเด้อ นี่กำลังสิคั่นอีกนี่ อันนี้ห่อแล้ววังหัน ออเดอร์เพิ่มก็เฮ็ดเพิ่มพี่น้อง มื้อนี้อีโบปอมันไข้อยู่ หลังจากมันไปเบิ่งหมอลำมานี่บ่ต้องให้มันนอนเลยคืนนี่ ให้มันห่อส้มซอยแม่ ห่อส้มซอยแม่อย่างเดียว อย่าเฝ้าไปเซ้าเด้นวดบ่ทันได้ถ้านวด
เอา
ถุงมือใส่สองสั้นพุ่นเด้อพี่น้องเด้อ
ต้องมีวิธีนวดพร้อม
แม่นสิใส่กระเทียมแล้วบัดนี้ ใส่กระเทียมแล้ว นวดซะก่อนนวดกระเทียมให้มันนั่นก่อน ข้าวเฮาก็ใส่ทีหลังเบิ่งแม่ไว้เด้อล่ะ
จ้า
ยามแม่บ่อยู่สิได้เฮ็ดแทนแม่ได้ เออ
บ่เฮ็ดดอก
อ้าวบ่เฮ็ดสิได้ส่งให้ลูกเพิ่นล่ะลูก ต้องเฮ็ดตัวหาแม่บ่อยู่แม่ไปธุระทุหยังก็สิได้เฮ็ดได้มีส่วนตวงส่วนผสมแม่เขียนไว้ให้เรียบร้อยเบิดเลย
แม่ยังคือเฮ็ดเป็นเฮ็ดมาจากปีหรอ
ว้าย ประเภทเฮ็ดส้มขายนี่เฮ็ดว่าอายุ14ปีพู้นแหล้ว ยายเฒ่าพาขาย ถ่ายทอดจากยายสูตรของยายโบราณโบราณโดยตรงเลยเนี่ย คั้นบ่ได้ก็บ่ได้เด้คันคั้นบ่ได้มันสิเป็นน้ำเด้ส้มน่ะ มันสิโอมันสิเป็นเร็ว ถ้าส่วนผสมส่วนตวงบ่ได้คั้นบ่ได้น่ะ หมูนี่ก็หมูค้างคืนบ่ได้ต้องมื้อต่อมื้อ
หมูสดใหม่นะคะ
หมูนี่ใหม่เลยมื้อต่อมื้อ
ผู้ใดบอกว่าสิเป็นนั่นเป็นนี่หูดอกหูดับไปนะบ่แม่นบ่เป็นเด้อจ้ะเพราะว่าหมูของเราผ่านอย.เนาะบ่ได้ว่าสิไปเอา
บ่เป็นเด้อพี่น้องเด้อ หมูผ่านอยู่พี่น้อง
ตามคงตามข่าวมาเด้อผู้ใดพิมพ์มั่วๆก็เว้าไปทั่วทิพย์ทั่วแดนเนาะเพราะว่าเจ้าของกินเอง
บ่ เฮ็ดกินเองเฮ็ดประจำเลย
แล้วก็อันนั้นเนาะแม่ผู้ใดบ่อยากกินดิบก็สามารถเวฟหรือนำไปทอดได้
นำไปทอดได้เด้อพี่น้องเด้อ
เพราะว่าปอก็ไม่กินดิบ
ถ้าผู้ใดบ่กินดิบนะ
ปอก็นำไปทอดแล้วก็เวฟใส่ไมโครเวฟก็ได้จ้ะ
โอปอเพิ่นก็บ่กินดิบคือกัน โอปอก็คันบ่มักทอดก็เวฟเอาเด้อพี่น้องเด้อใส่ไมโครเวฟ
แม่น
ปิ้งก็ได้
ปิ้งยังหอมใบตองพี่น้อง
ปิ้งใส่เตาถ่านให้หอมใบตองเด้อพี่น้องเด้อ
ใช่แล้ว ห่อบักใหญ่บึมๆอันนี้ใบตองบ่ได้หนาเด้อแกะออกนี่จ้า มีแต่เนื้อเด้อพี่น้องมีแต่หมูเด้อบ่ได้แบบ
หมูเนื้อหมูเด้อบ่ได้หมกใน
บ่ได้หมกในเด้บ่ได้สอดใส่เด้พี่น้อง
ตองมันหายากคือหยังนี่พี่น้อง
ต้องหายากมากเราส่อดไส้ไม่ได้
แม น บ่ได้ขายตอง
คนงานไปหาตองเบิดอำเภอเราพี่น้อง ผู้ใดมีตองเอามาให้แน่เด้อ เอามาขายให้แน่จ้า น้ำส้มไทยน้ำส้ม
เนี่ย พอนวดได้ส่ำนี้เราเบิ่งแล้วลูกเด้อเนี่ยมันกำลังสีนั่น แม่ก็สิใส่เข่าลงไป แต่แห้งวะผู้ใดอยาก
แม่หายใจฮึมๆแล้วเมื่อย
ห้วยลองเบิ่งตัว การนวดนะลูก ธรรมดาเด้ แขนนี่เป็นกล้ามขึ้นพุ่นแล้วว่าต้องไปยกน้ำหนักยาก ขั้นดูๆนะ นวดละพี่น้องบัดนี้ นวดนวด เนี่ย อันตอนสุดท้ายคือเฮาใส่เข่า ตอนสุดท้ายคือเฮาใส่เข่าเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ย นวดเลยบัดนี้ นวดไปจนได้จนแขนโจ้โก้ จนปั้นได้ ห้วย สมัยตะกี้กินเด้อพี่น้องสิบอกให้ สมัยตะกี้กิน สมัยตะกี้นี่คั่นแล้วกินเลยเขาเจ้าว่ามันเป็นข้ามือ เป็นข้ามือคั่นแล้วกินเลย คั้นแล้วกินเลย เป็นข้ามือ ถ้ามันหลายเขาก็นวดจังซี่เลยพี่น้อง
แบ่งครึ่งนวด
แบ่งครึ่งคอยนวดไปนวดไปเรื่อยๆ นวดไป นวดไปเรื่อยๆพี่น้อง เนี่ยก็แบ่งว่านวด นวดให้ได้เท่านั้น นวดให้มันเข้าเครื่องปรุงที่เฮาผสมใส่ลงไปนี่ จนนัวพุ่นละ นวดให้ได้ หนังนี่ก็บ่ได้ไปเอาหนังแบบท้องตลาดที่เขาเฮ็ดเด้พี่น้อง หนังซื้อมาหั่นเองต้มเอง เฮ็ดเอง
เฮ็ดเองทุกขั้นตอน
เฮ็ดเองทุกขั้นตอน
มื้อนี้ก็เลยบ่ได้ลอยไปเลาะเลยพี่น้อง
เลาะบ่ได้ดอกมื้อนี้เลาะบ้านบ่ได้ ขอบคุณหลายๆพี่น้องป้องปายที่สั่งแฟนคลับที่สั่ง
ได้หั่น ขอบพระคุณมากๆจ้า
ขอบคุณผู้ติดตามเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆให้ฮักยายอ้อไปโดนๆเด้ออยู่น้ำกันไปนี่ ฮักยายอ้อไปโดนๆ
รักน้อยๆแต่ขอให้รักไปนานๆเด้อ
มีแห้งด่าให้ฟังบ่เนาะมื้ออื่นนี่
อ๋อนี่ทำไมมันน่าจะสวย
จนได้พุ่นเด้พี่น้อง บ่แม่นเฮาสิมาคั่นฟอซาวซาวเอาเลยเด้อบ่ได้ นวดก็เอิ้นนวดให้ได้ มื้อไหน เซาห้ามห้าพุ่นเด้พี่น้องนี่ บ่ธรรมดาคือกันเด้
ได้แล้วบ่แม่
ได้อีกลูก ทันได้
อืม
อีกจักหน่อย ห่วย ซั่วส่วนผสม ซั่วเกลือ ซั่วกระเทียมมันสิเข้าเด้ลูก มันต้องเข้าเด้
ว่าสิเป็นส้มแหนม
ว่าสิเป็นส้มแหนมของยายอ้อได้ เอาจั่งซั้นล่ะเด้อพี่น้อง ขอไปนวดต่อก่อน ขอบคุณหลายๆ จ้า ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อ แฟนคลับทุกผู้ทุกคน ที่มาอุดหนุน ที่ติดตามยายอ้อ ให้ฮักยายอ้อไปโดนๆ เด้อ ฮักเทื่อละหน่อยก็ได้ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ อย่าลืมอุดหนุนกันด้วยนะคะ จิ้มอยู่ตะกร้าได้เลยเด้อพี่น้อง อยู่ที่บางท่านเพิ่นก็สั่งบ่เป็น ไปที่หน้าโปรไฟล์แล้วมันจะขึ้นเป็นรูปกระเป๋าแม่จ้า เป็นรูปกระเป๋าน้อยๆ แล้วเขียนว่าพื้นที่แสดงสินค้าเด้อค่ะ พื้นที่แสดงสินค้า ไปจิ้มเลย มันสิมีส้มหมู มีหน่อไม้ มีหน่อไม้ส้ม มีหยังหลายอย่างเด้อพี่น้อง บางท่านเพิ่นก็ทักแชทมาหลายคนมากเลยที่สั่งบ่เป็น ไปที่หน้าโปรไฟล์ที่มันจะขึ้นว่าพื้นที่แสดงสินค้า แล้วก็กดจิ้มเลยค่ะ เป็นรูปกระเป๋าน้อยๆ ดอก ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ ฝากอุดหนุนด้วยจ้า